ที่ประกอบนะครับเครื่องร่อนมูลไส้เดือนรุ่น No04 มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ใส่ตัวแบ่งช่องก่อนนะครับนี่นะครับช่องตรงนี้เราก็ใส่เข้าไป แล้วใช้น็อตนะครับน็อตยึดนะครับ ขันนะครับเล็งรูให้ตรงนะครับ ใส่ก็แบบนี้นะครับด้านหน้า ด้านหลัง ตรงเข้าไปเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นบายนะครับล็อกด้านนอกนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเข้ารูปของมัน นะครับเราก็จะใส่ชุดมอเตอร์เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ซูมเข้ามานะครับตรงนี้ นี่ครับมีบายนะครับใส่เข้าไปให้ตรงนะครับ ขันน็อตยึดเบาๆนะครับไม่ไว้อีกนิดหน่อยนะครับ พอตึงมือนะครับ แล้วก็ขันน็อตยึดเลยครับ นี่นะครับมอเตอร์ชุดมอเตอร์นะชุดควบคุมมอเตอร์นะครับก็ ใส่ตรงนี้นะครับ ชุดต่อไฟตัวนี้ครับ ถ้าหากว่ามันหลุดนะครับถ้าเกิดสายมันหลุดสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงให้เข้าฝั่งเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แบบนี้นะครับ ก็เสร็จชุดมอเตอร์นะครับต่อไปจะเป็นถาดสองตัวครับ แบบนี้นะครับมันจะมีรูขันน็อตนะครับ นี่ ต่อด้วยขายึดโยงครับ ขายึดโยงตัวนี้นะครับ โอเคก็จะเสร็จออกมาเป็นแบบนี้นะครับ รางสองนะครับ ใส่แบบนี้ ดันไม้สุดครับ ตัว ประกอบเสร็จนะครับเทสงานนะครับก่อนส่งถึงลูกค้า สวิตช์นะครับหมุนนะครับตัวนี้เป็น volume นะครับ volume เร่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ